ครั้งนี้มาพูดถึงเทคนิคกาวยาง
ก็คือกาวที่ช่างทำเบาะรถยนต์ หรือหนังเทียมอ่ะ ใช้กับหนังเทียม ที่จริงมันใช้ได้สารพัด ใช้กับไม้ ใช้กับเหล็ก ใช้กับอลูมิเนียม ใช้ได้หมด แต่ทีนี้ความสำคัญในการที่จะใช้กับ LED เนี่ย มันขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของเนื้อกาว ต้องมีความเหนียวมาก สภาพมันคือใกล้จะหมดสภาพแล้ว ตัวอย่างรอย LED ไฟหน้าของมอเตอร์ไซค์ที่ใช้กาวยาง